สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ MAZDA3 Skyactiv นะ โอ้โห ขอบคุณมาก อันนี้เจ้าของสวนทุเรียนนะบอกก่อน ขอบคุณมากเลยครับ อันนี้วันนี้เขามาจัดชุดใหญ่นะ มากรุงเทพทั้งทีนะจะหมดหลายแสนอยู่นะฮะรอบนี้ชื่อน้องเลยครับ
ไอริค่ะ
ไอรินะครับ ขอบคุณมากมากๆเลย ทั้งท่อทั้งล้อทั้งเบรกชุดใหญ่พาร์ทจูนด้วยก่อนกลับนะฮะ ดูงานก่อน ปลายใช้เป็น forged carbon นะครับ Akrapovic นะครับแหมเรียกว่าหล่อนะฮะ แล้วก็หม้อเป็น EURO ARTS EXHAUST นะฮะ คันนี้ทำเป็นเปิดปิดวาล์วนะครับ งานสแตนเลส CNC นะฮะ คันนี้งานจะเนียนๆนิดหนึ่งนะฮะ มีพักสูตรนะฮะ แล้วก็ header ซิ่งนะข้ออ่อนพรีเมียมนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะโหดแค่ไหนสักครู่ โหเสียงโคตร RX8 นะครับ MAZDA3 Skyactiv นะฮะ เรียกว่า full set เต็มระบบแบบไม่กลัวใครครับ นี่ทำชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST เปิดปิดวาล์วครับ off วาล์วนะฮะ เห็นไหมฮะ เสียงหายเงียบกริบเป็นรถ standard เลยนะครับ คันนี้ก็full full กันไปเลย เดี๋ยวจะไปจูนต่อนะครับ ก็เรียกว่า complete ที่สุดแล้วนะฮะ ใช้งานก็ได้นะฮะ ซิ่งก็ดี เพราะว่ามีระบบเปิดปิดวาล์วของ EURO ARTS EXHAUST ครับ ฟังเสียงข้างนอกอีกทีนึงนะฮะ เฮ้ยตัวเนี้ยผมว่าเครื่องยนต์เขาพัฒนามาแน่เลย เหมือนเมื่อกี้ประมาณ 4,500 รอบเนี่ย เสียงค่อนข้างจะเปลี่ยนนะฮะ ไม่รู้ว่ามีระบบวาล์วแบบ cam กระดิกแบบ Honda หรือเปล่า มีแวดแวดขึ้นอ่ะ เฮ้ยเราคันนี้รุ่นใหม่เหมือนโคตรพัฒนามาเยอะนะ เครื่องยนต์ค่อนข้างแรงนะครับ สนใจนะครับ อยากได้ชุดท่อดีๆ แบบนี้นะฮะ มาอาร์ทท่อซิ่งครับ EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อครับ ที่มีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะถือเป็นชุดท่อที่เป็นเจ้าแรก ๆ ของเมืองไทยนะครับนะที่ใช้ระบบนี้นะฮะของเราพรีเมียมทุกอย่างนะครับ ทั้งงานท่อระบบวาล์วชุดหม้อสูตรนะฮะไม่แพ้ท่อนอกที่สำคัญนะฮะมี service หลังการขายนะครับ มีอะไรเข้ามาท่อซิ่งครับ จบแน่นอนขอบคุณครับ